เคยหันไปถามลูกค่ะ ว่าเล เห็นภาพแม่ตอนแก่ไหมแม่เห็นภาพตัวเองตอนแก่ ภาพตอนแก่ก็แม่ก็จะมีความสุขกับรถบ้านของแม่ รถบ้านเนี่ยเริ่มทำมาตั้งแต่ตอนที่ข้อมูลยังน้อยมาก พี่หมายหาข้อมูลแบบเป็นเดือนเดือนเลยค่ะ กว่าจะรู้ว่าแบบ ทำไม่ได้ <laughs> ทำได้ก็แพงมาก ต้องไปโรงงานที่เป็นเขาส่งออก หรือไม่ก็ต้องคนเล่นรถแนวนี้จริง ๆ ที่เขามีทุนนะคะ แต่พี่อ่ะสาย DIY พี่คิดว่า DIY เองดูก็ built-in เหมือนคล้ายๆ food truck แต่ว่าเสริมคือมีห้องน้ำและติดแอร์ รถก็จะเป็นห้องห้องหนึ่งเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นเตียงค่ะ เตียงใหญ่มากเลย ก็นอนได้สองคนได้นะคะ ตัวเล็กๆ ตรงนี้เป็นที่นั่งทานอาหารแต่ปรับเป็นที่นอนได้ค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ส่วนนี้ค่ะ พร้อมทุกอย่างเลยค่ะ ก็ สุขภัณฑ์ทุกอย่างมีน้ำอุ่น ระบบไฟมี2แบบที่ใช้นะคะ จากเสียบไฟบ้านก็จะเปิดได้ทุกอย่างเลย เปิดน้ำอุ่นได้ แล้วก็จะมีแอร์ที่ติดประมาณ 6-7 ชั่วโมง ถ้าเราเปิดประหยัดประหยัดก็ได้ทั้งวันนะคะ เปิดไม่ได้เปิดตลอด ก็อีกจุดหนึ่งนอกรถก็คือบันไดที่ปีนขึ้นไปบนหลังคานอนดูดาวค่ะ ไปพร้อมผ้านวมกับหมอน แล้วก็นอน ดูดาวตอนคืน มันน่าจะตั้งแต่เด็กเลยค่ะ